นะครับต่อไปเราจะมาทำการสร้างฟอร์ม เพื่อเก็บ รายชื่อเครื่องพิมพ์นะครับที่ต้องการพิมพ์โดยแบ่งเป็นเครื่อง ที่พิมพ์สลิปกับ เครื่องที่พิมพ์รายงานตัวอื่น เวลาพิมพ์ รายงานเราจะได้ไม่ต้องไปเซตอีกครั้งตอนปริ้นนะครับ ให้เราไปสร้างฟอร์มขึ้นมาฟอร์ม นะครับ File New แล้วก็ฟอร์ม ทำการตั้งชื่อนะครับ กด F11 ที่ฟอร์ม Property ชื่อ name frm นะครับ set printer enter หนึ่งครั้งนะครับ Ctrl C ไว้ ไป event on close action เท่ากับ carefree ชื่อฟอร์มที่เรา copy มานะครับเท่ากับ new file save เลือก โฟลเดอร์ที่เก็บให้ถูกต้องด้วยนะครับ add to project แล้วก็ทำการย้ายข้าง project option กำหนดคุณสมบัติตัวอื่นนะครับ ตัวนี้คงไม่จะเอาเป็นลักษณะเล็กๆก็พอนะครับ border icon vi maximize กับ minimize นะครับ แคปชั่นว่า กำหนด เครื่องพิมพ์ Preview เป็น True นะครับ Designer เป็น Desktop Show Hint เป็น True นะครับ ให้เรา use Data Module เข้ามาเพื่อว่าเราต้องการใช้ ติดต่อกับ Database นะครับ ให้ไปที่แถบ นะครับ Red List นะครับ ไปที่ RZ DB Combo Box นะครับ มาวาง 2 ตัวก็ได้นะครับ ไปที่ Red Display เอา Label มาวาง 2 ตัวนะครับ กด F11 ที่ RZ Label 1 พิมพ์แคปชั่นว่า เครื่อง พิมพ์ สลิปนะครับ อันที่2บอก เครื่อง พิมพ์รายงาน ลากมานะครับ ตัวนี้เราจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็หมายความว่าเรา ไม่สามารถเพิ่มได้เราเลือกอย่างเดียวนะครับ ไปที่แท็บ ADO เอา Query มาวาง นะครับ ไปที่ Red Button กดชิปค้างนะครับ เอามาสกอบ2ตัวบันทึกกับ ปิดฟอร์ม บันทึกก็ใช้ตรงนี้นะครับ อันนี้บอกบันทึกตัวทีบันทึกต้องเป็นเซฟ ไม่บันทึก กด F11 นะครับ เคอร์เซอร์จะเป็นรูปมือ ไปที่ Data Source อยู่ในแถบ Data Access เอา Data Source มาวาง นะครับ Shift F12 ไปที่ Data Module ก่อน กด F11 Connected ให้เป็น True และเป็น False นะครับ คลิกออกมา ADO Query 1 Connected เป็น Connection นะครับ เลือกเป็น Data Module ADO Connection 1 Cursor Type เป็น Static Data Source มองไปที่ Dataset 1 ก็คือ Query 1 2 ตัวนี้ครับ กดเก็บ F11 เลือก Data Source ไปที่แถบ Standard เอา Action List มาวาง แต่ไปคลิกที่ Action List นะครับ Catalog คลิกเมาส์ขวา New Standard Action ท้าย Post กับ Cancel Control ค้างนะครับ ทำการเลือก Data Source กด F11 นะครับ ไปที่ Caption บอกบันทึก I2 บอก ไม่บันทึก จากนั้นเราต้องไปสร้าง รันโปรแกรมอีกครั้ง ไปสร้างตารางก่อน เพื่อเก็บข้อมูล เก็บรายชื่อปรินเตอร์นะครับ ไปที่ สร้างตารางนะครับ ไปที่ Notepad ที่ให้ไว้นะครับ ชื่อ create ขอเพิ่มตรงนี้นะครับ เป็น int ก็ได้นะสั้น identity นะครับ 1 เอามา 1 Ctrl C ไว้นะครับ กลับมาตรงนี้ Ctrl V มาวาง สร้างตารางนะครับ สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ปิดไปนะครับ ปิดโปรแกรม มาที่หน้าของกำหนดปรินเตอร์นะครับ ไปที่แถบ BDE เอา Query มาวาง คลิกเมาส์ขวามือที่ Query 1 SQL Builder Post 1 นะครับ เลือกตารางที่สร้างขึ้นมาใหม่ชื่อ C Printer นะครับ เลือกทั้งหมด ซอสตาม ID นะครับ ตอบ yes ไปที่ RZDB Combo Box 1 ไปที่ Property ชื่อ Data Field นะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งเกิดจากอะไร โอเคครับ กด F11 Data Source คือ Data Source 1 Data Field อ๋อ โทษทีนะครับ ต้องไปที่ ADO Query 1 ก่อน ที่คำสั่ง statement ไม่มี มันก็เลยฟ้อง Copy คำสั่งตัวนี้นะฮะ Ctrl C ไว้ มาวางที่ Query 1 ไปที่ RZDB Combo Box 1 ใหม่นะครับ เลือกชื่อ field ชื่อ slip นะครับ ตัวที่ 2 บอกว่าเป็น paper ก็คือกระดาษ รหัสเราไม่ต้องโชว์ก็ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้นะครับ เราให้ในตารางมีได้แค่1 record เท่านั้น ให้เราไปเขียนคำสั่ง ตรงนี้นะครับ กด F11 เอาไป on drop down ดีกว่านะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เปิด help ที่ผมให้ไปนะครับ ไปตรงนี้เลือกเครื่องพิมพ์นะครับ Copy คำสั่งตรงนี้มาทั้งหมด Ctrl C มานะครับ หรือ Copy ก็ได้นะครับ กลับที่ Delphi กด F12 กด F11 อีกครั้งหนึ่งมาที่ Event on Drop Down Ctrl V นะครับ จากนั้นมาที่ตัวนี้เหมือนกัน เหตุการณ์เดียวกันนะครับ คือ on drop down แต่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก 1 ต้องเป็น2นะดูตรงนี้เป็นหลัก ที่ Ctrl S นะครับ กด F12 Save ปุ่มที่เป็นคำว่า Save นะครับ เลือกเป็น Post Undo นะครับ บอกว่า Cancel นี่ไม่เป็นไรใส่ไว้ได้นะครับ กด F11 นะครับ ไป event ของ on show ของ form Ctrl J นะครับ แล้วก็พิมพ์ with statement ADO query 1 นะครับ close prepare open นะครับ อันนี้เช็คนิดหนึ่งนะครับ if .eof หมายความว่าเปิดแล้วไม่มีข้อมูลเลยนะครับ เราจะสั่งให้ ADO insert else นะครับ edit ครับ ถ้าไม่มีก็สั่งให้เพิ่ม ถ้ามีก็ไม่สามารถเพิ่มได้ให้ edit อย่างเดียวนะครับ Shift Ctrl S Shift F12 Copy ชื่อฟอร์มไว้ Ctrl C นะครับ ไปที่ main กำหนดเครื่องพิมพ์ 1 2 3 0 1 2 3 4 ไปที่ 4 นะครับ กด F11 ที่ Tree View Event ชื่อ on Double Click Ctrl V มาก่อน Ctrl C นะครับ ตัวนี้แก้เป็น 4 Ctrl X นะครับ ก็เอามาแทน Shift Ctrl S นะ Save นะครับ Ctrl F9 นะครับ Shift Ctrl S อีกครั้งหนึ่งกด F9 รันโปรแกรมนะครับ Unit Printer นะครับ แสดงว่านะครับต้องไป use ตรงนี้ ให้เราไปที่ส่วนหัวนะครับ comma Ctrl V อยู่ใน Q Printer นะครับ เรารู้ได้ไงนะครับ แล้วกดตรงนี้นะฮะ กด F1 นะครับ เขาจะเก็บอยู่ในเน็ตชื่อ Q Printer Copy มาวางข้างบนนะครับ Ctrl F9 อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นกด F9 นะครับ เพื่อเลือก Printer คลิกนะครับ ก็จะมี Printer ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเรา เราก็เลือกนะครับ เครื่องสลิปนะครับยกตัวอย่างข้างล่างก็คือเครื่องของสลิปเหมือนกันนะครับ บันทึก ต่อไป 2 ตัวตรงนี้นะครับ จะถูกเก็บไว้ในฐาน เราไปใช้เราจะใช้ตอนที่สั่งเครื่องสลิปเราไปเลือกปรินเตอร์ตัวนี้นะครับปิดโปรแกรมนะครับ